ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Yamaha NMAX นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้ติดตั้งครับก็คือมีไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้าครับเป็นไฟหรี่เลี้ยว two in one ครับแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟท้าย แอล อี ดี ครับก็คือเป็นหลอดไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนครับนี่คือไฟหรี่เลี้ยวก็คือเปิดกุญแจมาครับก็ จะติดเลยครับเป็นไฟหรี่นะครับสีขาวนะครับซึ่งของเดิมจะไม่มีไฟหรี่ในตัวในในตัวไฟเลี้ยวนะครับ ก็เมื่อเปิดไฟเลี้ยวครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวครับก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ ครับก็ไฟผ่าหมากของเดิมที่รถครับก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูครับไฟเลี้ยวด้านหลังครับก็คือ เปลี่ยนจากของเดิมครับซึ่งเป็นหลอดไฟนะครับเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เป็นสีส้มนะครับตัวนี้ครับเหมือนเดิมนะครับก็จะกินไฟน้อยน้อยลงครับแล้วก็ให้แสงสว่างที่มากขึ้นนะครับ นะครับให้ดูหลายๆมุมนะครับให้ดูแสงนะครับว่า ชัดเจนแน่นอนครับ ดูแสงผ่าหมากนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ จะเป็น NMAX ตัวเก่าตัวใหม่ทำได้หมดนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ